สวัสดีครับ กลับมาเจอกันแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมีสูตรวิ่งนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ มาให้ดูกันนะครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ งวดที่แล้วครับ อันนี้สูตรเขาแบ่งปันมานะครับ งวดที่แล้วเข้าเก้านะครับ งวดที่หกนะครับ งวดที่เจ็ดแล้วนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่เล่นการพนันนะครับ ทุกประเภทนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามาดูกันเลยครับ วิธีคิดนะครับ เอารางวัลที่หนึ่งตั้งเลยนะครับ หนึ่ง เก้าเก้า หกศูนย์หกนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ หลักร้อยสี่ครั้งบวกด้วยแปดนะครับ ก็ เก้า สี่หก สี่ สี่หกยี่สิบสี่นะครับ สี่หกยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ บวกเลยเก้าครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ได้สามสามนะครับ สามสามบวกอีกแปดนะครับ สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่งนะครับ เอาตัวท้ายอย่างเดียวครับ สูตรวิ่งนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ งวดนี้ได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ มาดูอีกสูตรเลยนะครับ อันนี้วิ่งล่างนะครับ อันนี้วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วเข้าเก้านะครับ งวดนี้วิ่งล่างวิ่งหนึ่ง ตัวเด่นคือหนึ่งนะครับ มาดูสูตรหนึ่งครับ อันนี้เป็นสูตรจับคู่บนนะครับ แต่สองงวด สองงวดจับคู่ไม่ผ่านนะครับ แต่เข้าหลักสิบผ่านนะครับ หลักสิบผ่าน หลักหน่วยไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหลักสิบอย่างเดียวครับ หลักหน่วยเดี๋ยวเรามาหาทีหลังนะครับ งวดที่เจ็ด รางวัลรางวัลที่หนึ่งตั้งนะครับเก้าหนึ่งเก้า หกศูนย์หก ล่าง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 อะไรนะ ล่างเก้าสี่นะครับ เราจะเอาหลักสิบอย่างเดียวนะครับหลักหน่วยเราไม่คิดนะครับ เราต้องการหาหลักสิบนะครับ สอง หนึ่ง เก้า เก้าหนึ่งครั้ง บวกสองสองครั้งก็ เก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่งกับสองนะครับ บนนะครับงวดนี้ได้หนึ่งกับสองนะครับ หลักหน่วยเราจะไม่หานะครับ เราจะหาหลักหลักสิบอย่างเดียวนะครับ งวดนี้เด่นหนึ่งกับสองนะครับเดี๋ยวหลักสิบ เราค่อยหาตัวเด่นมาจับชนนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาจับชนกันนะครับว่างวดต่อ วันที่สิบหกกันยาจะออกอะไรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางเฉยๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ